สามเคล็ดลับการเตรียมตัวก่อนถ่ายรูปโปรไฟล์สำหรับสร้างตัวตนโดยเฉพาะสายบิวตี้ไม่ว่าจะเป็นครีมทาผิวอาหารเสริมคอลลาเจนเสื้อผ้าแฟชั่นความงามต่างๆครับห้ามพลาดครับสามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลยครับผมขอเริ่มตั้งแต่เคล็ดลับข้อที่หนึ่งครับก่อนเริ่มมาถ่ายรูปนะครับต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะว่างานถ่ายรูปแบบบิวตี้หรือว่าความสวยงามแบบนี้เนี่ยเขาจะเน้นเจาะไปที่หน้าครับถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนน้อยเมื่อไหร่แล้วก็หน้าคุณจะฟ้องทันทีว่าคุณไม่ fresh เลยมาต่อเคล็ดลับข้อที่สองกันเลยดีกว่าครับสำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือให้คุณได้เรียนรู้และหาจุดเด่นของสินค้านั้นให้เจอครับไม่ว่าจะเป็นครีมไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับอื่นๆครับคุณต้องรู้ว่าสินค้าตัวไหนมีจุดเด่นเรื่องอะไรและเอามาประกอบกับการโพสท่าให้เหมาะสมครับคุณต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ทำให้สินค้านั้นขายได้นั่นแหละครับอย่าลืมในเรื่องของดูจุดเด่นของสินค้าก่อนด้วยครับว่าเราจะมาเติมเต็มส่วนไหนให้สินค้านั้นครับสำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายครับเคล็ดลับข้อที่สามมาถึงแล้วครับสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามครับอยากจะให้ทำความคุ้นเคยกับเพื่อนๆร่วมกองถ่ายหรือว่าช่างกล้องให้ดีครับเพราะการที่คุณไม่ได้มีความคุ้นเคยหรือไม่รู้จักมาก่อนและถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็น professional พอการที่จะดึงตัวตนหรือว่าความเป็นตัวของตัวเองมาในการถ่ายรูปอาจจะลดน้อยลงก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีกรอบทำให้คุณเกรงก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์หรือว่าการทำความรู้จักกันก่อนถ่ายเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้คุณได้ดึงตัวตนของคุณออกมาได้เยอะมากๆเลยและนี่ก็เป็นสามเคล็ดลับในการถ่ายรูปสำหรับดึงตัวตนสายงานบิวตี้นะครับหรือว่าสายงานเกี่ยวกับความงามต่างๆครับจริงๆแล้วสายงานอื่นก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับการถ่ายรูปครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ต่อพี่หินนะครับแล้วก็นางแบบคนสวยของเรานะครับก็คือน้องตอของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณดูสามเคล็ดลับนี้แล้วมีประโยชน์นะครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับอย่าลังเลที่กดหัวใจกดคอมเมนต์กดเพื่อนๆและกดแชร์ให้กับคนอื่นด้วยนะครับผมเน Xqme ถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์เน้นสร้างตัวตนสวัสดีครับ